สวัสดีค่ะ พบกันในข่าวเด็ด MCT กับดิฉันสวรักษ์เจริญลาภลอย ข่าวแรกในวันนี้นะคะ ต้องขอแสดงความยินดีกับพี่ทรายอุตสาหอยนกคงค่ะ เป็นบัณฑิตที่ได้รับเกียรตินิยมอันดับ 2 เป็นคนที่ 2 ของสาขาเทคโนโลยีสื่อสารมวลชนค่ะ โดยเกรดเฉลี่ยนะคะ 3.72 ค่ะ ยังไงก็ต้องขอแสดงความยินดีกับพี่ทรายอุตสาของเราด้วยค่ะ ส่วนอีกหนึ่งความชื่นชมของนักศึกษาสาขาเทคโนโลยีสื่อสารมวลชน ที่ได้ศึกษา2สถาบันไปโดยพร้อมๆกัน นั่นก็คือนางสาวชฎาพรบุญเหลือ หรือน้องบิว MCT 3 ของเราค่ะ เราไปฟังความรู้สึกของเขากันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ บิวค่ะ ชฎาพรบุญเหลือ ปัจจุบันนะคะ บิวก็กำลังศึกษาอยู่2ที่นะคะ ที่แรกคือที่สาขาวิชาเทคโนโลยีสื่อสารมวลชนที่นี่นะคะ แล้วก็ที่ที่2ก็คือมหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิตค่ะ คณะรัฐศาสตร์เอกรัฐศาสตร์การเมืองการปกครองค่ะ บิวแบ่งเวลายังไงใช่ไหมคะ ก็จันทร์ถึงศุกร์ก็เรียนที่นี่ตามปกติค่ะ ส่วนเสาร์อาทิตย์ก็จะไปเรียนที่นู่นตั้งแต่เวลา8โมงเช้าถึง3ทุ่มค่ะ ค่ะ บิวอยากฝากอะไรถึงพี่ๆน้องๆชาว MCT ทุกคนนะคะ ที่อยากจะเลือกเรียน2สถาบันแบบบิวนะคะ คืออย่างแรกนะคะ เราต้องมีความขยัน ความอดทน และก็ความตั้งใจนะคะ เพราะว่าการเลือกเรียน2สถาบันเนี่ยมันไม่ได้เป็นเรื่องง่ายสำหรับคนหลายๆคนนะคะ แต่บิวตั้งใจที่จะเรียนแล้ว บิวก็ต้องทำให้ได้ค่ะ ขอเป็นกำลังใจให้กับพี่ๆน้องๆที่เลือกเรียน2สถาบันด้วยนะคะ
ตอนนี้สาขาของเราก็ได้คึกคักไปด้วยกิจกรรมการรับน้อง เราไปฟังความรู้สึกของน้องปีหนึ่งกันเลยค่ะ ว่าคิดอย่างไรกันบ้างกับกิจกรรมนี้
สวัสดีค่ะ ชื่อน้องทิพย์ค่ะ ความรู้สึกของการรับน้องนะคะ ที่รู้สึกประทับใจมากเลยค่ะ เพราะว่าที่ได้เจอเพื่อนใหม่นะคะ และทำให้รู้จักและสนิทกันมากขึ้นค่ะ แล้วก็ได้รู้จักความสามัคคีนะคะ การแก้ปัญหาเฉพาะหน้าและการกล้าแสดงออกค่ะ
จากที่เราได้ฟังความรู้สึกของน้องปีหนึ่งกันไปแล้ว เราไปฟังความรู้สึกของนักศึกษาชั้นปีที่2กันบ้างค่ะ ว่ารู้สึกยังไงกับการรับน้องในครั้งนี้บ้าง
สวัสดีครับ ทรงสิทธิ์แท่นแก้วครับ ก็เป็นนักศึกษาชั้นปีที่2ครับ มีความรู้สึกดีใจครับที่ได้เป็นพี่เขาแล้วก็ได้โอกาส เข้าไปรับน้องนะครับ ก็เชื่อว่าจะมีประสบการณ์ดีๆร่วมกันครับทั้งพี่ทั้งน้อง แล้วก็มีประสบการณ์ใหม่ๆที่ได้การทำงานร่วมกับเพื่อนครับก็สิ่งที่อยากจะฝากถึงน้องๆนะครับ ก็ต่อจากนี้ไปเนี่ยพอหมดจากการรับน้องนะครับ ก็อยากให้ทุกคนเนี่ยตั้งใจเรียนครับ แล้วก็ไปสู่สิ่งที่ตัวเองฝันให้ได้นะครับ เชื่อว่าทุกคนทำได้อยู่แล้วครับ
วันนี้เราขอลากันไปด้วยภาพกิจกรรมการซ้อมเต้นของนักศึกษาสาขาเทคโนโลยีสื่อสารมวลชน ที่จะใช้ประกอบการแสดงในวันที่ 10 กรกฎาคม 2555 ข่าวเด็ด MCT ต้องขอลากันไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ